อ่าจริงๆต้องขอบคุณพี่ชาย <laughs> ที่อยู่อีสานก็คือพี่ไมค์ ภิรมย์พร คือคือพี่เดียบติดตามพี่ไมค์มาตั้งแต่ไปเจอพี่ไมค์ที่ยุโรปแกก็ไปโฆษณาขายน้ำปลาร้าของแกอะไรประมาณนี้ครับ โอ้เราเห็นปลาร้าเขาดังทั่วโลกได้ ทีนี้ก็กลับมาดูของทางใต้ว่าเฮ้ยเรามีตัวไหนที่สามารถดังแล้วก็อยู่ได้นาน อยู่ได้นานแล้วก็มันมันแบบมันบูดยากอะ่ะแล้วอยู่ได้นานด้วย เลยไปเห็นกะปิ กะปินี่อยู่กับเราอยู่อยู่ได้อายุ ประมาณสองปีนะครับสองปี ตอนนี้ทำเองผลิตเองครับแล้วก็มีโรงงานเองด้วยครับมีโรงงานเองด้วยแล้วก็ หนึ่งสร้างรายได้ให้กับ ชาวประมงพื้นบ้านด้วยเขาก็ไปหาตัวกุ้งเคยแล้วก็มาส่งที่โรงงานครับแล้วก็ตอนนี้ อยากฝากทางคมชัดลึกไว้ด้วยนะครับเผื่อใครสนใจที่อยากให้หลวงไก่บริษัทหลวงไก่มาร์เก็ตติ้ง โอ อี เอ็ม นะครับ โอ อี เอ็ม หรือว่าผลิต ผลิตภัณฑ์ที่มาจากกะปิ ให้แตกแขนงไปเป็นมันกุ้งให้แตกแขนงไปเป็นน้ำปลาหวานมันกุ้งหรือว่าน้ำปลาหวานเฉยๆหรือว่าน้ำพริกหรือว่า แกงไตปลาอะไรแบบนี้ครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ถามว่าลงทุนเยอะไหมเรา เราก็ลงทุนตามตามออเดอร์ครับตามออเดอร์แต่ถ้าอนาคตไม่แน่ครับแต่ตอนนี้ก็คือไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า แล้วแต่ทางออเดอร์ทางบริษัทอำพลฟู้ดเขาจะสั่งมาครับตามออเดอร์ถ้าเดือนนี้สั่งมาเท่านี้แล้วก็ผลิตเท่านี้เราก็ไม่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 ค่อยผลิตสต็อกครับเน้นเน้นผลิตสดเน้นความสดกันครับผม
นี้จะไปทั่วโลกเลยไหมคะ หรือว่าแบบตอนนี้ยังเอาแค่ในประเทศเราก่อน
อ่า คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้ครับตอนนี้ กำลังทำการตลาดในประเทศอยู่ครับแล้วก็อีก อีกไม่กี่เดือนนะครับก็จะมีวางตลาดทั่วโลกครับ ตอนนี้ก็กำลังทำเอกสารเรื่องส่งออกครับ
อ๋อ นี่คือวางแผนกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
จะไปประเทศอะไรบ้างคะ
ก็ที่รู้ๆก็มีอเมริกาแล้วก็ยุโรปครับแล้วก็ฝั่งอาหรับเอมิเรตส์เพราะว่าฝั่งนู้นเขาเขาเป็นทะเลทรายแล้วก็เขาชอบกินกะปิมาก ตอนนี้เพลงกำลังทำอยู่ครับเมื่อกี้ก็ที่ขึ้นแถลงข่าวก็นั่นแหละครับเป็นเพลงใหม่ล่าสุด
ค่ะ
ชื่อเพลงว่าขอบคุณติดตามกันได้นะครับทางช่องหลวงไก่ Official คือตอนนี้พอดีหมดสัญญากับทางอาสยามแล้วแล้วก็ตอนนี้มาทำเพลงเองแล้วก็ลงทุนเองแล้วก็เปิดช่อง YouTube เองแล้วก็เปิดเพจเป็นของตัวเองด้วย ตอนนี้งานกลับมาเยอะครับเนี่ยตอนนี้ไม่มีเสียงเมื่อคืนเล่นอยู่ที่อำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับแล้วก็วันนี้ขึ้นมาแถลงข่าว กับเนี่ย กับดาราเลดี้ครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้องกลับไปสงขลาครับมีงาน
อาทิตย์หนึ่งงานแน่นทุกวันเลยไหมคะ
ก็ก็ตอนนี้ก็ แน่นครับทั้งทั้งประชุมเรื่องกะปิด้วยฝ่ายทำการตลาดกะปิด้วยแล้วก็กลางคืนคอนเสิร์ตด้วยตอนนี้ตาเริ่มเบลอแล้วครับถามว่ารายได้เยอะไหมตอนนี้ยังครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงลงทุน อยู่ในช่วงลงทุนมากก็คือเอาสมบัติเก่า <laughs> มาลงทุน ตัวใหม่ เพราะว่าการที่เราส่งส่งส่งไปให้ตัวแทนจำหน่าย ส่งไปให้พลฟู้ดเราก็ต้องหาซื้อวัตถุดิบเองก่อน ต้องลงทุนเองหมด แล้วก็ถึงจะส่งกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของเครดิตที่ ระหว่างการทำสัญญากัน มันมันอยู่ระหว่างตัวแทนจำหน่ายกับทางโรงงานด้วยครับ มันต้องใช้ทุนใช้ทุนซื้อ ครับ แล้วก็เพลงก็ได้จ้างคนเขียนอีก จ้างคนทำดนตรีอีก แล้วก็จ้างนางเอก เอ็ม วี อีก เออ มันก็ตังค์ทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่ายุคนี้ดีนิดนึงมันไม่แพงเหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้ก็เริ่มมีกล้องเองครับ กล้องเองเริ่มทำกันเองแล้วทีนี้